เอาละครับในช่วงนี้ครับเราก็จะได้พบกับศิลปินนะซึ่งตอนนี้นะครับเป็นกลุ่มศิลปินที่มารวมตัวกันออกอัลบั้ม
ใช่ค่ะ
มีชื่อว่า Love Status อ่า
อืม
วันนี้นะครับก็จะเป็นตัวแทนของอัลบั้มนะครับที่มาส่วนหนึ่งมาพูดคุยกับเราในรายการ
ใช่ค่ะก็เป็นความรักนะคะเรื่องราวของความรักไม่ว่าจะเป็นสุขสมหวังทุกข์เศร้าเนี่ยแล้วแต่นะคะวันนี้เลยส่งตัวแทนกันมาสามคนด้วยกัน
อ่า ครับและเขาก็ยังมีเพลงเพราะๆมาฝากเราด้วยครับเพราะฉะนั้นนะครับเราไปพบกับพวกเขากันเลยดีกว่าครับขอเสียงปรบมือให้กับ
ใช่ค่ะ
Love Status ครับ
เห็นอยู่เหมือนกันบ่อยไปความรักที่ยังไม่ยังดูดีชอบเทให้กันเต็มร้อยทั้งใจ ลองเพียงไม่นานจากรอยความรักค่อยๆถดถอยลงไปที่สุดก็คือรักอาจไม่เหลือแต่ที่อยากนึกกลัวจะไม่เป็นเหมือนใครแม้ว่าใจของฉันจะเริ่มจากให้เธอร้อยก็ตามแต่อีกนานเท่าไรก็จะไม่จืดจางทุกอย่างเพื่อเธอเท่านั้นจะพิสูจน์ให้เธอเห็นเริ่มจากร้อยแต่ไม่เคยลดน้อยลงสักวันจากร้อยถึงชั่วนิรันดร์รักฉันจะมีแต่เพิ่มขึ้นไปใส่เลขศูนย์ต่อท้ายร้อยที่มีไม่เบื่อสักนาทีรู้ไหมทุกลมหายใจของฉันนั้นเป็นของเธอ
เอาละครับตอนนี้นะครับทั้งสามท่านก็มาอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วัน
ก่อนอื่นเลยก็ให้แนะนำตัวกันก่อนเลยดีกว่าครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมป๊อปกิตติพงศ์ครับ
สวัสดีค่ะ อุ๋งอิ๋ง กรกช เพพสิทธาค่ะ
สวัสดีครับเกมไมดอล
เอาละทั้งสามท่านนะครับก็เป็นตัวแทนนะครับจากอัลบั้ม Love Status นะครับ
Love Status
ใช่แล้วค่ะแล้วเพลงที่จบไปเมื่อสักครู่นี้คือเพลงอะไรคะ
เอ่อเป็นเพลงของเกมนะฮะจากร้อยถึงนิรันดร์ฉันรักเธอครับผม
ค่ะ อื
เป็นเพลงปิดอัลบั้มด้วยนะฮะสำหรับ Love Status
อะไรจริงๆแล้วเนี่ยขอพูดถึงภาพรวมของอัลบั้มนี้สักนิดหนึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอัลบั้มนี้ Love Status คือจะต้องเป็นรักสมหวังหรือรักผิดหวังยังไงคะ
อ๋อจริงๆเป็นสิบเพลงรักที่บอกความรู้สึกของความรักเนี่ยสิบสถานะที่มีทั้งสมหวังแล้วก็ผิดหวังด้วยค่ะ
อ่า
อ่า
ปนๆกันไป
เหมือนเวลาเรามีบีบีไง
อ่าใช่ชอบ
status
ใช่แล้ว
ขึ้น
อ่
ใช่ครับ
Facebook
อกหัก
า
Twitter
เครียดคิดถึงรักนะอะไรอย่างงี้ใช่
อ๋อ
เดี๋ยวนี้โลก
กินกินข้าว
ไหมคะ
โซเชียลเน็ตเวิร์ก
ก็ถ่ายรูปแล้ว
ใช่โลกโซ
ถ่ายรูปแล้วก็ลง
อ่า
เชียลเน็ตเวิร์กตอนนี้แบบว่าเป็นที่เอ่อฮิตกันมากนะครับในหมู่วัยรุ่นนะครับทั่วไปนะฮะ
ครับ
ครับผม
แล้วพอมีโปรเจกต์อัลบั้ม Love Status เนี่ยก็เป็นเอ่อเป็นอีกทางเลือกนะครับที่แบบว่าเอาไว้ใช้ขึ้นใน status จาก Facebook หรือว่า Twitter ก็ได้ครับผม
นะคะ
ช่างล้ำลึกเสียจริงๆเลย
ใช่แล้วแล้ว
ใช่
อ่าโอเคครับ
แต่ละคนล่ะคะเป็นตัวแทนของความรู้สึกแบบไหนบ้าง
ครับอย่างของป๊อปนะครับก็เอ่อเพลงของป๊อปใน Love Status ก็ชื่อว่าบอกฉันให้มันชัดที
ค่ะ
ครับเป็นความรู้สึกแบบว่า ไม่สับสนในสถานะของตัวเองไม่รู้สถานะของตัวเองว่าเอ่อเขาให้เราเป็นแค่เพื่อนหรือว่าให้เราเป็นคนรัก
ค่ะ
อ่าก็เลยออกมาเป็นแบบว่าให้บอกฉันให้มันชัดทีให้มันเคลียร์ๆไปเลยว่าจะเอายังไง
อ่า
ครับ
แล้วอุ๋งล่ะคะ
ครับของหญิง
ของหญิงคือสถานะเรียกเพื่อนไม่เต็มปากค่ะ
ค่ะ
ก็คือว่าเราเพิ่งเลิกลากับแฟนเก่า
ครับ
แล้วคือเราไม่สามารถเปลี่ยนสถานะจากแฟนเก่าให้กลายเป็นเพื่อนได้เพราะเรายังรักเขาอยู่ นะ
อ่าโอ้โหแต่ละคน
ลึกลับ
ของเกมของเกมของเกม
ฟังมันดูลึกล้ำเหลือเกิน
ของเกมนะก็เป็นเพลงเอ่อเปรียบเทียบแบบว่าให้เห็นภาพคือความรักเนี่ยหลายๆคู่ก็อาจจะเริ่มจากศูนย์ไปจนถึงร้อยหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่ามันมีวันที่จะลดน้อยลงใช่ไหมฮะแต่ว่าสำหรับเพลงเนี้ยมันเริ่มจากร้อยแต่มันจะก้าวไปสู่ความเป็นนิรันดร์
ครับ ครับ
อืม
นะฮะ
เป็น infinity
ว้าว
ใช่ครับ
นั่นเอง
อืม
อะไรประมาณนั้น
มารวมตัวกันได้ยังไงคะสำหรับอัลบั้มนี้
ค่ะทางผู้ใหญ่ทางค่ายค่ะก็เห็นว่าเราสิบคนน่าจะเหมาะกับ
ครับ
status ต่างๆที่อยู่ในอัลบั้มนี้ค่ะก็เลยเอามารวมกัน
ครับ
และสำหรับการมารวมตัวกันแบบนี้การทำงานสนุกสนานมากน้อยแค่ไหนคะ
อ่า
คือเราเพิ่งไปเขาเรียกว่าอะไรไปแถลงข่าวเปิดตัวอัลบั้มมาค่ะแล้วก็ไปแพ็คสิบเลยก็
ใช่ อืม
ครับผม
เป็นครั้งแรกด้วยที่ได้เจอกันครบ
ใช่ฮะ
อืมเป็นยังไงบ้างคะต้องเล่าถึงบรรยากาศในการทำงานที่แบบ บางทีเนี่ยการทำงานอัลบั้มแล้วคนเยอะๆแบบนี้มันมีความสนุกสนานเกิดขึ้นเยอะแยะมากกว่าที่จะทำอัลบั้มเดี่ยวอะไรอย่างนี้อีกนะ
ใช่ใช่
พบปะ
ใช่ครับ
ใช่
ได้
พูดคุยอะไรแบบนี้
ใช่ประมาณนั้นเห็น
ใช่
อืม
ได้รู้จักคนใหม่ๆด้วย
ใช่แบบว่าโอ้โหภูมิใจมากๆเลยแบบเราเคยดูพี่นาวินต้าร้องเพลงสมัยเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว
อ่
โอ้โห
อ่
า
สิบ
า
ใช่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 
กว่าปีเลยนะฮะ
ไอดอลเรามากแล้วสุดท้ายแล้ววันนี้เนี่ยเราได้มาเอ่อรวมอยู่ในโปรเจกต์เดียวกับเขา
ครับ
ครับ
อะไรเงี้ยฮะมีโอกาสเจอกันก็แบบว่าเขาก็จะเป็นพี่ที่ดีมากก็จะแบบว่าคอยคอยแนะนำน้องๆตลอด
นอกเหนือจากอัลบั้มนี้แต่ละคนมีโปรเจกต์อื่นๆหรือว่าผลงานอื่นๆให้แฟนๆได้ติดตามกันบ้างไหมคะ
ครับอย่างของป๊อปก็ตอนนี้ก็เป็นพิธีกรรายการ Star Club อยู่ครับทางเอ่อช่อง
ค่ะ
Act Channel ครับผม
อ๋อ
ครับแล้วก็เร็วๆนี้นะฮะเดี๋ยวก็จะได้ชมละครครับละครดอกโศกครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
เรื่องดอกโศก
และแต่ละคนมีอีกบ้างไหมคะ
สำหรับ ท่านอื่นบ้างครับ
อุ๋งอิงครับ
ก่อนหน้านี้หวินก็เป็นอยู่ในโปรเจกต์เทมโปโปอะค่ะออกร่วมกับเพื่อนๆอีกสามคน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็คือมีสองซิงเกิลนะคะ
อ๋อนะคะ
อืม
ส่วนเกมเนี่ยเป็น หน้าใหม่มากๆเลยนะหลัง
ค่ะ
ครับ
จากที่แข่ง My Idol สองตอน
ค่ะ
ครับ
ปลายปีที่แล้วเสร็จนะครับก็นี่คือซิงเกิลแรกครับ
ครับ มาถามน้องอุ๋งอิงหน่อยดีกว่าครับว่ากีตาร์
ค่ะ
เรียนมาเล่นมากี่ปีแล้วนะครับ
เออหญิงเริ่มเล่นมาตอนประมาณม สี่ อะค่ะแต่ว่าไม่เคยเรียนที่ไหนเลยก็คือ
ครับ
เราเล่นเอง
ใช่ค่ะเปิดหนังสือแล้วก็เออเราอยากเล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้เวลากับตัวเองใช้เวลากับกีตาร์ไปเรื่อย
ฝึกไปเรื่อยๆได้ออกไปเหมือนกับว่าเล่นโชว์เล่นตามงานต่างๆเยอะไหมครับ
เอ่อจริงๆเนี่ยก่อนที่จะเข้าวงการอะค่ะแทบจะไม่เคยไปเล่นให้ใครฟังเลยเพียงแค่ว่าแบบเอากีตาร์มาเล่นกับเพื่อนหลังห้องอะไรประมาณนี้แล้วก็เคยประกวดของโรงเรียนบ้างอะค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
จนเอ่อ ประมาณตอนอยู่ปีสองปีสามก็ลองเข้าตึกแกรมมี่มาออดิชั่นในรายการเดอะฮันถ้าใช่ได้เกิดอะค่ะแล้ว
ครับ ครับ
อ๋อ
ก็เลยได้
ก็แบกกีตาร์มาด้วยโชว์ด้วย
ใช่มาคนเดียวเลยเพื่อนบอกเธอไปตั้งแต่เมื่อไหร่
อ๋อ
<laughs> อะไรประมาณ
มีความมุ่งมั่นไงจริงๆน้องๆหลายคนเนี่ยนะคะก็มีความมุ่งมั่นแบบนี้แต่บางคนก็อาจจะประสบความสำเร็จบ้างไม่ประสบความสำเร็จบ้างแบบนี้เนี่ยน้องๆทั้งสามคนเนี่ยมีกำลังใจดีๆมอบให้สำหรับน้องๆที่ดูอยู่ทางบ้านบ้างไหมคะ
ได้ค่ะอย่างว่าความฝันเนี่ย เราต้องตายเท่านั้นถึงจะหยุดฝันอะไรประมาณนี้มินคิดว่าทุกคนมีมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีแรงกระตุ้นอยู่ข้างในมินคิดว่าสักวันหนึ่งความฝันของคุณมันจะเป็นจริงหรือไม่จริงมันอยู่ที่ตัวคุณค่ะ
อืมนะคะก็มีความพยายามนั่นแหละนะ
อ่าไหนลองดูน้องป๊อปบ้างน้องป๊อปมีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆไหมฮะ
ครับก็อยากจะบอกว่าหลายๆคนนะครับมีความสามารถแต่ว่าขาดโอกาส ทีนี้ระหว่างที่เรากำลังรอโอกาสเนี่ยนะครับผมว่าน้องๆน่าจะแบบว่าเอ่อฝึกฝนตัวเองครับเพื่อให้พร้อมรับกับโอกาสที่กำลังจะมาถึงแน่นอนครับถ้าเอ่อถ้าเราฝึกฝนตัวเองครบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมเชื่อนะฮะว่าเดี๋ยวสักวันหนึ่งเดี๋ยวเราได้มีโอกาสใช้มันแน่นอน
ครับ
อ่านะคะก็คือฝึกฝนตัวเองไปก่อนก่อนที่โอกาสจะลอยมาละกัน
ครับ ครับ ครับ
ฝึกฝนในสิ่งที่ตัวเราเองชอบด้วยนะ
ใช่
ใช่ครับ
ครับอ่า
แล้วอย่างคุณเกมนะคะ
ใช่ครับ
ก็สำหรับเกมเนี่ย ตัวเองนี่คือใช้ความ นอกจากความกล้าแล้วก็ความเอ่อ
การฝึกฝนแล้ว
การฝึกฝนแล้วนะฮะสำหรับเกมนี่คือต้องมีความตั้งใจจริงนะฮะความความจริงจังกับสิ่งที่ทำ คือถ้าหากว่าเรามัวแต่ฝันมันก็จะเป็นได้แค่ฝันอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเราอยากจะให้ฝันมันเป็นจริงเราก็ต้องลงมือทำซึ่งก็ก็จะขาดไม่ได้เลยกับความจริงจังในสิ่งที่ทำอะครับแล้วก็การฝึกฝนด้วยสำคัญครับ
ครับ
นะคะก็ฝากน้องๆเอาไว้ด้วยละกันเพราะตอนนี้นะคะก็มีหลายเวทีการประกวดนะคะหรือว่ามีหลายโครงการมากๆที่น้องๆสามารถไปร่วมกิจกรรมกันได้นะคะก็
เอาล่ะ ครับ มีหลายช่องทางเลยทีเดียวรวมไปถึง
ใช่
To Be Number One Idol ของเรานะครับซึ่งเราก็จะจัดอีกเรื่อยๆนะครับยังไงก็สามารถมาลงสมัครไว้ได้เลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะก็อย่าทิ้งความมุ่งมั่นความใฝ่ฝันนะคะวันนี้อาจจะล้มวันข้างหน้าน้องๆอาจจะได้มานั่งอยู่บนเก้าอี้เป็น To Be Number One Idol ของเราในวันนี้อย่างนี้ก็ได้
ใช่รวมถึงเป็นทีป๊อปของเราด้วยแบบนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะเราก็ต้องขอขอบคุณนะคะน้องๆทั้งสามคนมากๆนะคะที่มาเป็นเกียรติร่วมรายการกับเรานะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะแล้วสุดท้ายนะคะเรามีดอกไม้สวยๆมอบให้ด้วยนี่นะคะเป็นตัวแทนมอบ
อ่า
ครับ
รับแล้วกันเนาะ
ครับ
เอาละค่ะแต่ว่าทั้งสามท่านนะคะยังไม่จากเราไปไหนเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเพลงเพราะๆนะคะปิดท้ายรายการให้เราฟังในวันนี้กันด้วยค่ะ
ใช่นะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะครับ รับฟังได้ทาง To Be Number One Variety on Radio เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ด ทุกวันเสาร์และอาทิตย์เวลา ห้าโมงเย็นครับ ไปพบกับพี่เต้ Dragon Five ครับ
ค่ะแล้วเจอกับหมิงและพี่กลมได้นะคะทุกๆวันเสาร์สองทุ่มครึ่งทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ
ครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ อย่าลืมครับ พวกเราครอบครัว To Be Number One เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดครับ
ค่ะวันนี้นะคะเราทุกคนลาไปก่อนนะคะแล้วก็ทิ้งท้ายกับเพลงเพราะๆไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ที่คบกันตลอดมา ไม่รู้เลย ฉันคิดไปเองไหม ไม่เห็นเธอเคยบอกฉัน สักครั้งเลย ว่าคิดกันแบบไหน เธอว่าฉันไม่ค่อยใส่ใจ พอฉันแค่เธอก็บอกว่ายังมากไป บอกกันทีว่าคนคนนี้ควรอยู่ตรงไหน ในหัวใจเธอ หรือแค่เพื่อนกัน บอกตามตรงยังคงสับสนระหว่างเรานั้น เป็นได้แค่ไหนกัน ให้รู้เลยได้ไหม จะให้ยืนข้างเธอแบบคน รักหรือมีค่าแค่คน ทั่วไป บอกฉันให้มันชัดที โอ้ บอกฉันให้มันชัด ที